หลังจากที่เปลี่ยนจาก เอ็ม อาร์ ที มา BTS เป็นไงบ้าง
ก็งงนิดๆงงกับการขึ้น ไม่ไหว
ไม่ไหวนะถ้าอย่างเงี้ยทุกวันแย่แน่
ตายงงกลับบ้านไม่ถูกได้
On the road วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั่งรถโดยสารสาธารณะจากนอกเมืองเข้าไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะว่าเรามีผู้ร่วมทางด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะเรานัดเจอกันที่ BTS สะพานตากสินค่ะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนและจะมีใครไปกับเราบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ BTS สะพานตากสินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรวมกับกลุ่มใหญ่กันนะคะว่า วันนี้เขาจะเดินทางไปที่ไหนและเดินทางยังไงกันต่อค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เรามาเจอกันที่สะพานตากสินมาจากหลายทางเลย หลายทางอ่ะบางส่วนมาชั่วโมงกว่าๆโอกาสที่เราจะเชื่อมโยงกับการเดินทางอื่นๆเป็นแบบไหนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นขนส่งขนสุขสาธารณะที่ทุกท่านได้สัมผัสแล้วเนี่ยอยากชวนให้เก็บบรรยากาศ เก็บเกี่ยวความรู้สึกแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งวงเล่าสู่กันฟัง
นะถึงท่านจะ พูดง่ายๆแบบเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนวันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยวันนั้นแหละนะครับ ก็เลยมีสะพานนี้และนี่เป็นสะพานแห่งเดียวที่ คงเหลืออย่างสมบูรณ์นะ ข้างพารากอนมีสะพาน
เคยนั่งรถไฟอะไรอย่างงี้มาไหมคะรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกเหมือนกันครับก็สะดวกเร็วทันใจดีครับรถไม่ติดถ้าใช้รถเมล์ผมว่ามันมันก็ลำบากนะ เพราะเขาไม่ได้จอดนิ่งเหมือนรถไฟฟ้าให้เราขึ้นเสร็จสรรพแล้วมีสัญญาณว่าจะออกอะไรเงี้ยถ้าวัดกัน นั่งระยะไกลๆอย่างเงี้ยผมว่ารถเมล์น่าจะแพงกว่า
ถูกที่ก็บอกอยู่แล้วว่า อดีตนั้นเคยเป็นสวนคำของการคำฟูมาก่อน ซึ่งในช่วงรัชกาลที่หนึ่งก็ยังเงียบเหงาอยู่ก็คงเป็นสวนธรรมดา พอถึงช่วงรัชกาลที่สี่มีการตัดถนนสีลมขึ้นมาแล้วและมีการขุดคลอง
ทางยังไงเวลาจะไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นั่งมอไซค์
เออ
ไม่เคยนั่งรถไฟฟ้า
สำหรับเรา
ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไรแต่ว่าก็ดีกว่ารถเมล์
เพราะว่า เออดีกว่ารถเมล์ยังไงคะ
รถเมล์มันก็เจอฝุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ยแต่มันลำบากตอนขึ้น
แล้ว อา
บางคนก็งงบางคนก็ไม่เป็น ราคาก็มันสูงไปอ่ะ
อ๋อ
แพงไป
เดินทางมากันยังไงอะ
มาด้วยรถไฟฟ้าค่ะ
ขึ้นทีแรกไฟฟ้าก็แน่นเลยตอนเช้าอะแน่นเลย มันก็มาไวเหมือนกันนะ
พูดถึงคนทำงานนะ ถ้าต้องเดินไปทุกวันน่ะป้าว่าแพงไปหน่อยนึง
เมื่อเช้าค่ะเราพา
ครับ
ชาวบ้านพาชาวชุมชนไปเที่ยวที่ไหนยังไงบ้าง
แนวถนนเจริญกรุงในในย่านบางรักและไปรษณีย์กลางนะครับ ตรงนั้นก็เป็นจุดเชื่อมต่อการคมนาคมหลักที่สำคัญระหว่างรถรางเรือ ช่วงที่สองเนี่ยทางชุมชนกลุ่มตลาดน้อยเนี่ยเขาก็จะพาเดินในย่านตลาดน้อย ซึ่งเป็นวิถีของชุมชนจีนที่ขยายตัวมาจากเยาวราช รากเหง้าของเป็นมาการพัฒนาของบ้านเมืองนะว่ามันเป็นมายังไง แล้วก็อยากกลับไปมองบ้านตัวเองท้องถิ่นตัวเองว่าเรามีเรื่องราวมีสิ่งอะไรที่มันคล้ายๆกันไหมและที่จะได้เก็บรักษามันไว้หรือต่อยอด พัฒนาไปสู่เรื่องของปากท้อง
ถ้าคนที่มีค่าแรงสามร้อยเนี่ย จะอยู่ยังไง เพื่อนบอกว่าก็ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินข้าวแล้ววันนี้ จะนั่งรถไฟฟ้าเพื่อจะสะดวกสบาย กับเราเนี่ย เราก็ไม่ต้องกินข้าวเย็น
คืออยากให้คิดเป็นระยะทางเนี่ยอย่างคนขึ้นสองป้ายสามป้ายเนี่ยก็ให้คิดตามนั้นไม่ได้คิดเป็นเหมากันมันก็ไม่ไหวนะคนขึ้นนานขึ้นทีก็พอได้ทุกวันนี้ไม่ไหว
เศรษฐกิจอย่างนี้เงินเดือนเท่านี้ค่ารถก็เพิ่มเท่านี้ทุกอย่างก็เพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคิดว่าแพง
ขนาดป้า ก็ไปบ้างนะ ยังงงอยู่เลย มันสับสนตรงที่อ่ะค่ะ ก็ค่ารถอ่ะว่าแพงอยู่
เราต้องการให้เห็นเรื่องของความรู้สึกเนาะของคนที่มีรถไฟฟ้าผ่านหน้าบ้าน แต่กลุ่มเนี้ยครับอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสหรือแม้โอกาสที่จะเดินขึ้นไปได้ใช้บริการคงไม่มีนัยยะสำคัญคือไม่ใช่การเที่ยว แต่เป็นการทดลองให้เห็นเรื่องการเดินทางโดยการใช้รถสาธารณะ ผู้คนที่คิดว่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆเกี่ยวข้องแล้ว เพราะบางคนเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกก็จริง แต่ลูกหลานใช้บริการอยู่ แล้วเขาไม่เคยรู้เลยว่าลูกหลานต้องจ่ายเงินกับค่าบริการนี้ไปเท่าไหร่เหมาะสมกับรายได้ที่เขามีไหมอันนี้เขาได้สัมผัสตรงแล้วเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้ว
ซึ่งเสียงสะท้อนของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมขนส่งขนสุขสาธารณะในวันนี้นะคะ ก็จะถูกส่งต่อไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ให้รับรู้ถึงปัญหา และอาจนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างจริงจังค่ะ